人入场仪式，让我们用热烈的掌声欢迎他们走星光大道，看最。
没错，所以现场亲爱的朋友们，让我们响起大家的。
การมาสัมมนาครั้งนี้ทำให้รู้ว่า ถ้าหากต้องการเปลี่ยนแปลงตัวตนจริงๆ จงใช้ทฤษฎี 10,000 ชั่วโมง ชีวิตของเราไม่มีเทคสอง
他们用专业点亮保障之路，
มีแต่ทำใหม่
用诚信。
และ เริ่มใหม่เท่านั้น
朋友们，首先进入会场的是舞龙与飞凤，
คนที่อยู่รอดในยุคนี้ ไม่ใช่คนเก่งแต่คือคนที่ปรับตัวเร็วและเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ
寓意着标杆。你们拒绝标题党，只用数据说话，
AI
不搞一刀切。
1 วันประมวลผลเท่ากับมนุษย์ 10 ปี หวังว่าทุกคนจะเป็นมนุษย์เวอร์ชันอัปเกรด ไม่ใช่เครื่องจักรที่ถูกก๊อปปี้นะคะ
MTL Thailand! MTL Thailand!